กลับมาดูนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เหล่า Blink และคนทั่วโลกรอคอยนะกับการ
อืม
comeback ของ BLACKPINK
ค่ะ
นะฮะ premiere ไปแล้วนะครับสำหรับ Pink Venom เอ็ม วี ตัวล่าสุดครับ ปล่อยออกมาให้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานะตามเวลาที่ไทยครับ หรือประมาณบ่ายโมงครับ ตามเวลาที่เกาหลีใต้ ซึ่งเร็วกว่าไทยเรานะครับสำหรับ Pink Venom ครับซิงเกิล Pre-Release ซึ่งเป็นการนำร่องสู่ผลงานอัลบั้มชุดที่ สอง ของสี่สาว BLACKPINK ที่จะตามมาในเดือนหน้าครับ และนี่คือสัญญาณการเปิดฉากการ comeback แบบครบวงในรอบเกือบ สอง ปี ของเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าครับนับตั้งแต่ The Album ผลงานอัลบั้มชุดแรกของพวกเธอเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเหล่า Blink แฟนคลับของ BLACKPINK ทั่วโลกครับมารวมตัวนับถอยหลังรอชมการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom ที่ลิงก์เขาดาวของทางช่อง YouTube BLACKPINK อย่างเนืองแน่นครับ ซึ่งถ้ามองภาพรวมกันตั้งแต่ชื่อเพลงใหม่ นั่นก็คือ Pink Venom ครับ พร้อมคอนเซปต์สวยหวานแฝงความอันตราย พร้อมฝังเขี้ยวจู่โจมนี่ที่ปล่อยออกมาต่อเนื่องครับ ผ่านสไตล์และสีสันที่มีสีชมพูและสีดำหมายถึงชื่อของวงนั่นเอง สะท้อนว่าผลงานชุดใหม่ของ Pink BLACKPINK นะครับ จะสื่อถึงพัฒนาการและการเติบโตของสี่สาว ในปีที่พวกเธอได้ฉลองการเดบิวต์ครบ หก ปีกันในปีนี้ครับ จึงไม่น่าแปลกที่ล่าสุดจะมีรายงานนะฮะอัลบั้ม Born Pink ผลงานชุดใหม่ของพวกเธอทำยอดจองนะฮะ Pre-order เนี่ยทะลุไปกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านก๊อปปี้ในเวลาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นครับ
เป็นยังไงล่ะ หืม เมื่อตอน สิบ โมงเนี่ย อ๋อ อยากเต้นสิบโมงสาวๆ
อยากเต้นอยากเต้น
เขาก็มาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอแล้วอัลบั้มใหม่แล้วน้องลิซ่าบอกว่าเขาไม่มีหน้าม้าแล้วนะ
อ่าคุยใช่ไหม
เขากล้าเปิดหน้าม้าแล้วนะ
เออ เปิดนิดหนึ่งใช่อุ้ย
อืม
จีซูสวยมากคุณ
ใช่
สวยแบบนะฮะอ่ะ
ค่ะ
รอติดตามในเพลงต่อไปและอัลบั้มว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ส่วนคอนเสิร์ตมาไทยนู่นมกราคมปีหน้านะคะ
มกราคม ครับผม